เอาทางเนี้ยวันนี้เราไปเจอลูกโป่งกันเอาแค่นี้พอ
โอเค ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ตอนนี้เอ็งบอกเอ็งถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
คุย
คลิป EP 2
โอเค
เล่นลูกโป่งเล่นลูกโป่ง
เฮ้ยมาตรงนี้ไหม
อ่ะ ไม่ใช่เอาให้มันเห็นลูกโป่งด้วย
เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
อ่ะ
เดี๋ยวมึงจะอึ้งตรง
มาดิ มาดิ
หนึ่ง สองสาม
คลิปแค่วันวัน
เว้ย
คลิปวันวัน เฮ้ย โลโอโอ โอ้ยแต่ละอย่าง
กูจะมองไงฮะ
จะมองได้ยังไง มันแตกไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ดูดิมันแตกผู้ชมดูมันแตกไปแล้วไกด์บอกว่าจะมองใช่ไหมครับดูมันแตกเรียบร้อยแล้ว
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเฮีย
แค่นี้ดีกว่าครับแค่คลิปวันวัน EP 2ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ